เพราะว่าเดี๋ยวเราเราทิ้งไลน์ นะครับถอยหลังหนึ่งก้าวรบรบกวนนิดนึงนะครับขออนุญาตนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยรายชื่อ Top Spender นะครับมาถึงเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะให้ถ่ายภาพกับทั้งณเดชน์แล้วก็ญาญ่านะครับผมนะฮะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมพิเศษที่มอบให้สำหรับคุณลูกค้านะฮะไทยพาณิชย์นะฮะที่ได้มีโอกาสได้ช็อปนะครับ Top Spender นะฮะ minimum แล้วก็ไป maximum เลยนะครับวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากช็อปเนี่ยก็ได้ทั้งวันเลยเนาะมีกิจกรรมบนเวทีนี้ตลอดด้วยนะฮะวันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นการเปิดงานนะฮะได้พบกับทางณเดชน์แล้วก็ญาญ่านะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรา ท่านแรกนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะฮะ อย่าลืมนะสิทธิพิเศษมีมากมายนะครับในวันนี้แล้วก็อีกหลายๆวันที่ทาง เอส ซี บี ได้จัดขึ้นนะฮะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับปิดห้างช็อปนะครับให้กับคุณลูกค้าของ SCB นะฮะไทยพาณิชย์ทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยทุกท่านนี้ได้ช็อปกันเต็มที่เลยตอนนี้หลายๆท่านอยากจะพบปะคุณสองคนอืมดีใจไหมที่เป็นแฟนให้การต้อนรับทุกครั้งเลย
ดีใจค่ะ เป็นแบบกำลังใจที่ดีมากเลยค่ะในการทำงาน ไม่มีพี่ๆเขามันก็จะเหงานะคะ
จะให้เรายืนแบบว่าถามมีอยู่สองคนมาตอบเนี่ยไม่ได้นะคะ
ไม่สนุกครับไม่สนุกนะฮะ
ต้องมีแบบว่าพี่ๆเพื่อนเยอะๆเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราดูซิว่า ท็อปเท่าไหร่อย่างไรนะฮะตอนนี้เราแจกของรางวัลใครได้ของรางวัลไปแล้วบ้าง เออถือไหวไหม รีบเชียร์ <laughs> ถือไม่ไหวยึดคืนได้ไหมไม่ได้ นะฮะ วันนี้เชื่อว่าอย่างนี้วันอย่างนี้เตรียมช็อปไปลังช็อปไปบ้างยังฮะ
เล็งเล็งไว้หลายอย่างแล้วเหมือนกันค่ะ แต่ยังไม่ได้ไปช็อป
วันนี้
จะไปช็อปค่ะ
วันนี้เห็นพาคุณแม่มาด้วย
ใช่ครับ
คุณแม่บอกว่าดีใจมากเลย
แต่ไปชอบกันอยู่ทั้งคู่ครับผมหายไปไหนไม่รู้ครับ
ดีใจค่ะแบบมองไปแล้วไม่รู้อยู่ไหนสงสัยจะเดินช้อปปิ้งแน่เลย
คุณแม่มาบอกว่าช็อปหนึ่งแสนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เออคุณแม่คุณแม่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะช็อปล้านหนึ่งคุณแม่ คุณแม่บอกเอกกี้ช็อปก่อนเลยล้านหนึ่งฉันถ้าจะเป็นลม <laughs> เมาแม่เออ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้แลกพอยได้อะไรอย่างเงี้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะมากวันนี้ต้องบอกว่าสิทธิพิเศษเยอะมากลองลองดูแล้วกันเพราะว่ามีรายละเอียดนะฮะอยู่ตามป้ายต่างๆนะฮะหรือว่าถามกับทีมงานก็ได้นะครับสำหรับรายละเอียดต่างๆบางท่านเนี่ยมาที่อาจจะไม่ได้รู้ว่าเอ้ยมีรายละเอียดใดนะฮะสิทธิพิเศษมากมายนะฮะอย่างที่บอกนะครับอ่ะเตรียมตัวนะครับ ท่านแรกนะครับคุณอรัญญาดาวพิเศษนะครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ ขอเชิญคุณกนิกานะครับถ่ายภาพด้วยกันเลยครับผม เชิญครับ ถ่ายรูปร่วมด้วยนะครับขอเชิญคุณกนิกาถ่ายภาพร่วมด้วยนะครับ